วันนี้นะคะสีนุ่นก็ยังอยู่ที่จังหวัดเลยนะคะพาทุกคนมาเที่ยวที่นี่เลยแก่งคุดคูนะคะ อยู่ที่ตำบลเชียงคานอำเภอเชียงคานนะคะ จังหวัดเลยนะคะ
แก่งคุดคูนะคะ
สุดแดนสยามอำเภอเชียงคานจังหวัดเลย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 นะคะทำเอ็กโคเองนะคะ เราแบบเสียง สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสีนุ่น Channel นะคะ วันนี้นะคะสีนุ่นก็ยังอยู่ที่จังหวัดเลยนะคะพาทุกคนมาเที่ยวที่นี่เลยแก่งคุดคูนะคะ อยู่ที่ตำบลเชียงคานอำเภอเชียงคานนะคะ จังหวัดเลยนะคะ ซึ่งแก่งคุดคูนะคะก็คือแบบเป็นบรรยากาศริมแม่น้ำโขงนะคะ ซึ่งจะมีภูเขาเป็นแบบวิวหลักล้านแบบสวยมากค่ะเดี๋ยวพาทุกคนไปเดินดูนะคะ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปสั้นๆนะคะ ที่เอามาฝากทุกคนไปกันเลยค่ะ ค่ะทุกคนคะตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นเรื่องเล่าตำนานแก่งคุดคูนะคะ เนี่ยทุกคนดูจากภาพนะคะ อันนี้ อันนี้สีนุ่นก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ เราจะอ่านแป๊บหนึ่ง นี่เลยเดี๋ยวเราจะแบบ หยุดหน้าจอไว้ทุกคนได้อ่านถ้าเกิดใครสนใจนะคะเขาบอกว่ามีนายพรานชาวลาวคนนึงชื่อว่า จึงดึงนายนายจึงดึงนะคะ เออเป็นนายพรานรูปร่างสูงใหญ่มีจมูกสีแดงโตน่าจะเป็นเหมือนในรูปนั้นนะคะ โอ้ อะไรก็ไม่รู้นะคะ เดี๋ยวให้ทุกคนแบบแบบถ้าใครสนใจจะแปะไว้ทุกคนอ่านนะคะอันนี้เราก็จะเดิน พาทุกคนไปดูนะคะ ก็จะมีรูปปั้นอะไรอย่างเงี้ย มีคนนอนอยู่น่าจะเป็นนายพรานที่ชื่อว่าจึกดึงนะคะ นี่เลยนะคะ วิวแบบสวยมากค่ะทุกคนอย่างที่นุ่นได้พูดไปเมื่อต้นคลิปนะคะ ว่าแบบวิวแบบหลักล้านเลยนะคะ เราจะพาทุกคนไปดูใกล้ๆนะว่าแบบ เขา เราจะไปดูเขาแบบห่างๆนะคะ เขากำลังสร้างแบบอะไรน่าจะเป็นที่แบบ ค่ะนะคะ ทุกคนมองไปเนี่ย ก็จะเป็นนี้ภูเขาภูเขาภูเขานะคะ แล้วก็เป็นน้ำเป็นแก่งภูคูนะคะก็จะมีรุงมีเรือนะคะ ตรงนี้ไม่รู้ว่าเขาสร้างอะไรอยู่แต่ว่าจะเป็นแบบน่าจะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะคะ ที่แบบ สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะคะ ทุกคน โอเคเราหันไปดูแบบ รูปปั้นนะคะ ยิงอะไรเนี่ย เราต้องเออที่เป็นนายพรานทำไมจมูกไม่แดง นี่ค่ะตามป้ายเลยเขาจะบอกว่าแก่งคุดคูนะคะ สุดแดนสยามอำเภอเชียงคานจังหวัดเลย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 นะคะทำเอ็กโคเองนะคะ เราแบบเสียงเราอะไรนะนี่เลยนะคะ มองไป สวยจริงๆทุกคนถ้าเกิดใครนะคะ ผ่านไปผ่านมาหรือว่ามาจังหวัดเลยนะคะ จะต้องแวะมา ตรงนี้นะคะว่าเป็นเขาบอกว่าเป็นแบบที่ตากอากาศเลยที่จังหวัดเลยนะคะ ต้องมาค่ะทุกคน
แต่ว่าร้านนี้
อันนี้คืออันนี้อะไรนะคะอันนี้
มะพร้าวแก้วค่ะ
อันนี้คือมะพร้าวแก้วนะคะบอกว่าถ้าเกิดมาเชียงคานจะต้องซื้อมะพร้าวแก้วใช่ไหม
กากมันแบบ อร่อยที่สุดถูกที่สุด
เอออร่อยที่สุดที่สุด อันนี้ก็คือกล่องละหนึ่งร้อยนะคะก็คือ
แก่งคุดคูเท่านั้นค่ะไม่ใช่เชียงคาน
เออ <laughs> ก็อยู่อำเภอเชียงคานก็คือต้องมาซื้ออยู่ที่
ต้องแวะมาแก่งคุดคู
แก่งคุดคูเท่านั้นนะคะ
เพราะว่าถ้าซื้อคนเดินแพง
ใช่ซื้อคนเดินก็แพง อันนี้กล่องละหนึ่งร้อยมันมีหลายเกรดเกรด A เกรด B เกรดอะไรนะคะ ก็ได้ทุกคนค่ะ ค่ะทุกคนคะเป็นยังไงกันบ้างนะสำหรับคลิปนี้นะคะ ที่พาทุกคนนะคะมาดูที่ตากอากาศจังหวัดเลยนะคะ ก็คือแก่งคุดคูนะคะ ก็จะมีแบบพวกเอ่อให้เราเดินซื้อของแบบว่าไปฝากญาตินะคะ ที่ช้อปปิ้งแล้วก็ซื้อของกินต่างๆนะคะ แล้วก็จะมีวิวแบบว่าเนี่ยสวยงามแล้วก็จะมีเรือนะคะ แบบให้ทุกคนแบบว่าแบบอยากบริการล่องล่องแก่งคุดคูนะคะ ได้ยินว่าคนละห้าสิบหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ แต่ว่าซินุ่นก็ไม่ได้ลงไปนะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ช่องซินุ่น Channel นะคะ ก็จะจากไปแล้วนะคลิปนี้ก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ เราดูว่าซินุ่นจะพาทุกคนนะคะ ไปเที่ยวที่ไหนไปทำอะไรทำกิจกรรมอะไรหรือว่ารีวิวอะไรนะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งด้วย กดไลค์ให้ด้วย ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย